หลายคนอาจจะคิดว่าอาชีพนักแสดงเป็นได้ง่ายๆ
แต่งงานกันนะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยอาชีพนักแสดงมีอะไรมากกว่าแค่คำว่าแสดง สวัสดีครับทุกคน ผม Mew Suppasit ครับ วันนี้มิวจะมาแชร์เรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์เส้นทางการเป็นนักแสดง แล้วก็ศิลปินมืออาชีพครับ การแสดงเนี่ยรากศัพท์ภาษาอังกฤษมันคือ acting ใช่ไหมครับผม แต่ว่าคำภาษาไทยไปบิดคำเป็นการแสดง แล้วมันมีความหมายเชิง negative มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแสดงอ่ะมันดูไม่ค่อยจริงเลย แต่ความจริงมันคือการทำครับทำตามบทบาทที่ได้รับมอบหมายมา 11 ปีที่มาอยู่ในวงการนะครับผม นอกจากที่ไปเรียน acting class แล้วเนี่ย มันมีอะไรอีกมากมายเลย ทั้งประสบการณ์ที่มิวได้เจอมา ทั้งข้อผิดพลาดที่มิวได้เรียนรู้ แล้วก็การลงมือทำจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คำถามที่มิวถูกถามบ่อยเนี่ยจะเป็นเรื่อง mindset คืออะไร mindset มันคือทัศนคติ หรือว่ามุมมองความคิดของคุณต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งสำหรับการเป็นศิลปิน แล้วก็การเป็นนักแสดง ผมรู้สึกว่า mindset ที่มันสำคัญมันคือมุมมองการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันคือการที่เราพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มันคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองทั้งด้าน skill ใหม่ ทั้งด้าน skill เดิม เพื่อให้ผลงานคุณมันออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันเป็นผลงานที่มันดีมากขึ้น คำที่เขาคิดอยู่ตอนนี้จะเป็นคำว่า growth mindset มันคือการคิดเชิงก้าวหน้า การที่คุณมีปัญหาอะไรแล้วคุณมองว่า เอ้ย อันสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก มันเป็นความท้าทาย การที่คุณไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว หรือบางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่ามันเต็มแก้วแล้ว คุณแค่เทแก้วเดิมของคุณ ลงในภาชนะที่มันใหญ่มากขึ้น คุณก็จะกลายเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้ว มันคือการที่เราเติมความรู้เข้ามา ผมรู้สึกว่าศิลปินน่ะ คือผู้สร้างผลงาน ดังนั้นการที่ คุณคอยพัฒนาผลงานคุณอยู่เสมอ มันคือการที่คุณตอบโจทย์และกับการเป็นศิลปิน ผมเชื่อว่าคนเราอะอยู่ได้ด้วยความสามารถจริงๆ ประสบการณ์ที่ ผ่านมา 11 ปี ที่ผมได้พบเจอมาในฐานะของนักแสดงด้วย แล้วก็ศิลปิน มิวมี 5 คีย์ที่จะมาบอกทุกคน ข้อ 1 ครับผม ก็เป็นเรื่องการสังเกตแล้วก็การเปิดใจ บอกเลยว่าการสังเกตกับการเปิดใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักแสดง เพราะว่าการที่เราต้องไป acting การที่เราไปสวมบทบาทเป็นคนอื่นเนี่ย detail เหล่านี้คือการที่เราเป็นตัวละครที่แตกต่างจากตัวเราออกไป เรื่องการเปิดใจนี้สำคัญมากๆนักแสดงต้องเปิดใจครับผม ถ้าเราไม่เปิดใจแล้วเรามีอคติอะไรบางอย่างเนี่ยกับตัวละครกับตัวเราเองหรือว่าคนรอบตัว มันจะทำให้เรามองไม่เห็นความจริง ดังนั้นการสังเกตการเปิดใจเนี่ยมันสำคัญมากๆ มันทำให้เราเข้าใจ อารมณ์ความรู้สึกตัวเอง เข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น ข้อ2ครับผม ข้อนี้ก็สำคัญมากเลยครับผม การมีสติ มันคือการที่ เราอยู่กับปัจจุบัน การที่ใช้ชีวิตปกติเนี่ย เราเป็นตัวเราเองอยู่แล้ว เรารู้ว่า เอ้ย เราคุยกับใครอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่นะ เรามองหน้าใคร เรารู้สึกยังไงกับคนนี้ อารมณ์ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง สิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องใช้กับการแสดงเหมือนกัน การอยู่กับปัจจุบัน ก็ย้อนกลับมาก็คือการมีสติเนี่ยแหละครับผม ข้อที่3ครับผม การทำการบ้านครับผม เราได้บทมา แต่สิ่งที่นักแสดงควรทำก็คือต้องไปทำการบ้านมานอกบทครับผม เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องถ่ายตัวละครที่ อายุ 25 แต่เราไม่รู้เลยนะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาจนถึง 25 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง บางครั้งไม่ได้บอกเลยว่าครอบครัวเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เราต้องเป็นคนที่ไปทำการบ้านมาเอง ไปดูมาว่าเขาเติบโตมาด้วยครอบครัวยังไง บ้านเขาเป็นยังไงนะ ผ่านเรื่องอะไรมาบ้าง เจอปมอะไรในอดีตบ้าง ที่ส่งผลทำให้เกิดปมในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้มันเป็น detail ที่ยิ่งคุณทำละเอียดเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งง่ายต่อการแสดงของคุณมากเลย พอคุณเข้าฉากปุ๊บ เข้าสู่ตัวละครได้เลย เพราะว่าคุณมีรายละเอียด ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ มันจะอยู่ในสมองคุณ มันก็คือความทรงจำที่คุณสร้างขึ้นมาสำหรับตัวละครนี้ แล้วคุณจะสามารถลิงก์กับในหัวคุณได้ง่ายมากๆเลย ยิ่งสำคัญมากสุดคือเรื่องแบบ detail ทั่วไป ยิ่งถ้าทุกคนทำได้นะจะยิ่งดีมากๆ สิ่งเหล่านี้เราไปทำการบ้านมาได้ แล้วลองเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยกับผู้กำกับดู แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถสร้างตัวละครขึ้นมา แล้วก็ละเอียดมากขึ้น แล้วพอสั่ง action ปุ๊บ ก็กระโจนเข้าไปสู่ตัวละครนั้นได้ง่ายๆมากเลยครับผม ข้อ4ครับผม กล้าที่จะถามครับ ผมเนี่ยเคยมีโอกาสไปเป็น TA ไปเป็นผู้ช่วยสอนมาครับผม ก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ ครั้งที่เด็ก ๆ ที่เรียนเนี่ย เขา ไม่กล้าถาม บอกเลยว่าถามเถอะครับ มันจะทำให้เวลาคุณมีข้อสงสัยเนี่ย การที่ได้ถามออกไป คุณจะเคลียร์มาก ๆ เลย แล้วคุณเองก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณสงสัยเนี่ยคำตอบมันคืออะไรบ้าง ก็ไม่ต้องกลัวโง่นะครับ ถ้าสงสัยอะไรถามเลยครับผม ข้อที่ 5 ครับผมข้อสุดท้ายคติประจำใจตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาเนี่ยของผม คือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม เคล็ดลับอีกนิดนึงการที่เราพยายามให้ถูกวิธีครับผม มันจะทำให้เราก้าวไปสู่จุดหมายได้รวดเร็วมากขึ้น วิธีการของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้วย ก็ลองหาวิธีการที่แมทช์กับตัวเองนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปสู่เป้าหมายอย่างสำเร็จได้ในที่สุดแล้วก็เร็วด้วยนะครับผม สิ่งที่ผมแชร์ไปนะครับ ทั้งประสบการณ์และก็ทริคต่างๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลอง list ดูสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้าง บางครั้งการที่คุณ list มาเนี่ยแล้วคุณทำตามเป้าหมายได้ มัน fulfill อะไรบางอย่างในตัวคุณได้จริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองขอบคุณตัวเองที่มาจนถึงวันนี้มันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆ สุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราคือใครก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่อยู่มาตั้งแต่ตอนเกิด เราจะบอกเลยว่าคุณจะหลับสบายมากๆ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณพัฒนาตัวเองมายังไงบ้าง คุณเติบโตมายังไงบ้างครับผม มิวก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม เจอกันนะครับ